มันแน่นไปหน่อย
โอเคค่ะ อ่ะเฉลียงเฉลียงตะแคงข้าง
ไหม
พี่ถาอยู่ข้างหลัง
ขนแมวขนแมวติด
อ่ะจริงเหรอ
หนูไม่ได้จับนมแม่หรอก
นั่น ห้า สี่ โอ้นมใหญ่จริงๆโรคอะไรก็ไม่รู้ยิ่งแก่ยิ่งนมใหญ่
ครับผม
มาเล่นละครเรื่องแรกของช่องแปดเป็นไงบ้างครับ
ฉันชอบดูเธออยู่
ก็ถือว่าเป็นเรื่องแรกครับหลังจากตอนนี้ผ่านมาเป็นฟรีแลนซ์แล้วก็ได้มาเปิดซิงให้กับช่องแปดเป็นเรื่องแรกก็ตื่นเต้นครับได้เจอพี่ๆนักแสดงที่แบบ ฝีมือคับข้าง
ใครพี่เธอใครพี่เธอ
ได้เจอคุณแม่ในวงการได้เจอทุกๆคนเนี่ยครับที่เราแบบร่วมงานกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับยังไงก็ได้มาร่วมก็ยินดีครับแล้วก็ดีใจครับผม
เออ
มีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับกับการรับบทนี้
เออ
โหถือว่ายากนะครับเพราะว่าแต่ละคนคือฝีมือระดับแบบอย่างแม่อ้วนอย่างพี่ธงอย่างทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยและพอเราเข้าฉากเนี่ยอ่านได้อยู่กับสังคมตรงตรงตรงที่เป็นช่องเจ็ดมานานพอมาเจอสังคมที่แปลกใหม่แล้วต้องปรับตัวอีกเยอะเลยครับใช่
เฮ้ยช่องแปดไม่ใช่
สังคมแปลก
ไอ้ช่องไม่แม่ถึงว่าอ่านได้อยู่กับช่องช่องเจ็ดมานานแล้วพอได้มาเป็นฟรีแลนซ์แล้วต้องเหมือนโตขึ้นได้มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
เหรอ เออเออ โอเค โอเค
ครับผมน้องแป้งครับละครเรื่องแรกเหมือนกันเป็นไงครับกดดันไหมครับตรงนี้
ค่ะ เอ่อกดดันไหมใช่ไหมคะจริงๆบอกก่อนว่าเล่นละครทุกเรื่องกดดันทุกเรื่องค่ะแต่ว่าพยายามทำออกมาให้ดีที่สุดก็คือเตรียมตัวในเรื่องของการอ่านบทแล้วก็ทำความรู้จักหนูหนูจะ
อืม
search ก่อนเลยว่าเรื่องนี้จะเจอใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ระดับแบบพี่ๆนักแสดงหลายคนที่แบบว่าโหเก่งกันมากอะไรเงี้ยก็เลยค่อนข้างจะเตรียมตัวหนักพอสมควรค่ะ
อืม
ไม่ต้องเตรียมเยอะพ่อเธออะ train มาดี
โอ้ยขอบคุณค่ะแม่
พ่อเธอ train มาดี
ดราม่าเยอะด้วยเรื่องนี้
ขอบคุณค่ะ ใช่ เอ่อยากไหมใช่ไหมคะ จริงๆ ปกติอะเป็นคนแบบชอบร้องไห้
จะชอบร้องไห้
เพราะว่า ชอบร้องไห้เก็บกดมาจากพ่อเอ้ยไม่ใช่
ชอบด้วยนะ เฮ้ย
เนี่ย
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นก็คือ <laughs> ก็คือยากพอสมควรเลยค่ะ เพราะว่าบางทีอะเราอัดดราม่ากันแบบว่าทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่อนค่อนข้างจะต้องกินน้ำเยอะๆ น้ำตาจะได้มีเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
อืมโอเคน้องต้นข้าวบ้างนะฮะเรื่องนี้มารับบทร้ายเลยเป็นยังไงบ้างกับการรับบทร้ายเรื่องนี้
ใช่ค่ะ เออจริงๆตอนแรกที่เขาบอกว่าร้ายก็ไม่คิดว่ามันจะร้ายขนาดนี้
ร้ายตายแล้ว
หลาย
ร้าย
เธอเนี่ย
หลายหลาย
มาก
สุดๆไอเด็กอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มาก เอ
กลับไปดูพ่อแม่แกอยู่ไงบ้าง
อ
เดี๋ยวหนังออกมาก่อน
นี่หนูเอง
เหรอ
คือแต่แต่ตอนแรกหนูคิดว่าหนูจะเล่นไม่ได้แล้วเพราะว่ามันยากมากอะคือมันร้องไห้แบบเยอะมากแต่ด้วยความที่เรื่องอะมันเกี่ยวกับแบบครอบครัวเกี่ยวกับแบบทายาทอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอได้เล่นเข้ากับแม่น้อยอะคือแม่น้อยส่งอารมณ์ดีมากจนทำให้หนูแบบว่า
เออ อืม อืม
ไม่ได้รู้สึกว่ามันคือการเล่นละคร
นั่น
รู้สึกว่าเหมือนทะเลาะกับแม่น้อยอยู่จริงๆอะไรเงี้ยมัน
อ๋อโกรธกันจริงๆ
ใช่เหมือนโกรธกับแม่น้อยอยู่จริงๆเหมือนแม่น้อยเกลียดหนูจริงๆซึ่งไม่จริงใช่ไหมแม่
เอาตรงๆกัน
ตัวเกลียดเกลียด
อ้าว
มันเล่นซะเกลียดเลยอ่ะ
อ๋อ
มันเล่นนะ
ก็เลยแบบทำให้มันรู้สึกง่ายขึ้นค่ะ
แล้วก็มี love scene มีตบมีดราม่าอันไหนยากกว่ากัน
love scene ตบดราม่าเหรอ
โอ้ยนี่ถนัดนี่ถนัด สุดยอดมันร้ายสุดยอด
นี่ว่า love scene
love scene เหรอ
เออ
ยากยังไง
มัน มันก็มันก็เขินๆไงคะ คือมันก็เขินๆอ่ะ เออ มันก็เขินนะคะ
love scene กับ
อะกับแม่น้อยแฮ
กับผมเองนะ
กับน้องสกาย
งั้นถามสกายหน่อยก็บอกเป็นไม้นะครับ
แกเนิ่นเนิ่นเขาคู่เขา
ครับผม
เป็นยังไงบ้างละครเรื่องแรกตื่นเต้น
ลุกเลยครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างยากเพราะมันเป็นบทที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับผมแต่ก็ก็สบายใจเพราะว่าแต่ละคนนักแสดงเราตัวท็อปทั้งนั้นแบบคอยให้คำแนะนำเราได้อย่างพี่ข้าวเนี่ยก็เป็นเด็กไม่ใช่เด็กดิเป็นผู้หญิงตัวเล็กที่แบบพลังเยอะมากแล้วก็ส่งส่งบทมาเนี่ยคือเราเล่นกับเขาได้เพราะเขาแบบส่งมาให้เราเยอะอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่า love scene เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างใหม่มากแล้วก็เขินแบบเขินมากๆเลยแบบเจอเจอกันฉากแรกคือเราจูบกันเลยนะ
อือหือ
อื
ใช่ ก็เลยค่อนข้างเขินมากๆเลยแต่ว่าพี่ข้าวก็สุดยอดนะผมแนะนำดีมาก
ม
อะ
ฮะ
แนะนำเรื่องจูบ
พี่เขาบอกว่าจูบเลยจูบเลยน้องไม่ต้องไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวจูบได้เลย
ใช่ก็เดี๋ยวกลัวน้องเก่งไง
อืม
เราก็แบบเออแบบละลายพฤติกรรมก่อนมากอดกันก่อนมากอดกันหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่า
เออ
ถ่าย love scene แต่น้องเหงื่อแตกแบบเยอะมากอ่ะ
จริงๆอ่ะจริงๆผู้หญิงน่าจะลนแต่กลายเป็นผมผมไม่ลนยืน
อ้าว
เขินเขิน
เขินเขินพี่ข้าว
โอเคต้องรอติดตามแม่น้อยครับเรื่องนี้เป็นยังไงครับทายาทไหทองคำ
มันเหมือนแบบ บอกตรงๆมันเป็นทางของแม่เลยแล้วก็ชื่อมันก็คือเกี่ยวกับส้มตำอยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งหลายๆอย่างที่ต้องขอบคุณสำหรับผู้จัดด้วยที่มาเลือกแม่น้อยมาทางนี้ก็แบบถนัดเลยค่ะแล้วก็ทุกๆคนลูกๆทุกๆคนเนี่ยต้องบอกว่าลูกแล้วเก่งกันทุกคนค่ะแล้วก็ถ้าเรื่องบทเข้าเข้าเรื่องแบบร้ายกาจอย่างคนนี้ เอาให้แม่ร้องทุกฉากเลยเหมือนกันมันก็มันก็เต็มที่กับแม่แล้วโดยเฉพาะนางเอกขอบคุณนะคะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยต้องขอบคุณมิตรชัยเออชยามิตรชัย
ใช่ค่ะพี่ชัย
เลี้ยงลูกมาดีจังเลยเก็บไว้นานแต่พุ่งพรวดมันพุเลย
ค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ
เก่งเก่งเก่ง
ขอบคุณค่ะแม่
พี่มนต์สิทธิ์กับพี่รุ่งหน่อยครับ
นี่สิทธิ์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 
ก่อนอื่นนะจ๊ะสวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านจ้า
สวัสดีครับ
นมนมฉัน
ปกตินะพี่ถาจะให้ผมให้ผมเป็นนางเอกค่ะ แต่พอดีผมไม่รับ
อยู่คนละบ้าน
ก็เลยรับมาเป็น รับมาเป็นคนใช้ของพี่น้อย
อ๋อ
นี่เราไม่ได้เจอกันเลยนะป๋าไม่ได้เจอกันเลยนะ
อันนางเอกนี่ไม่ใช่ในคนนี้ปกติ
อ้าวเหรอ
สละค่ะสละสละ
สละให้หนูเล่น
ไม่อายปาก
โอเคนะคะฝากไว้ด้วยละคร
ทายาทไหทองคำ
ของ ทายาทไหทองคำ
ครับผม
ทายาทไหทองคำ
จากใจมนต์สิทธิ์ คำสร้อย
เออ
ครับ
ช่องแปดกด
แปด ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
อ่า
อย่าลืมนะจ๊ะแล้วก็อะไรอีกอะไรอีกนะ
เออเนี่ยเนี่ยอันนี้แหละอันนี้แหละนี่แหละนี่
อะไรอ่ะ
วัน
แหละ
เออพอแล้วเนาะแค่นี้เนาะถ้าพูดมากก็จะเยอะ
ที่สิบสามพรุ่งนี้หกโมงเย็น
พรุ่งนี้หกโมงเย็นนะครับทายาทไหทองคำลงจอแล้วนะครับสิบสาม
เออ เออ
มีนา
มีนา
โอ้
สิบแปดนาฬิกาเจอกันนะจ๊ะที่จอทุกจอนะจ๊ะท่านผู้ชม
ครับผมฝากไปด้วย
ทุกจอจบช่องแปดเอาติงนางแล้วติงนางติงนาง
ครับ ครับผมเล่นเป็นพ่อของเอ่อมะลิครับน้องแป้ง
นางเอกใช่
นะครับก็จะเปลี่ยน character ก็จะมีดราม่าพอสมควรเป็นเป็นบุญมั่นที่เป็นคนที่ห่วงลูกสาว
อืม
นะครับแล้วก็จะเป็นห่วงเป็นใยอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เรื่องนี้ก็ดีใจมากได้เล่นเป็นตัวยืน
นี่เพราะว่า
พอตัวยืนแป๊บหนึ่งแล้วก็โดนรถชนแล้วก็ตัวนั่งตลอดเลยเนี่ย
ไม่ได้นั่งเลย
เออเออ
เข็นตลอดเลย ครับผมสนุกแน่นอนครับครบเครื่องฮะ
สนุกค่ะเรื่องนี้ดูเลยเป็นแบบพื้นบ้านจริงๆแล้วดูแบบมันธรรมชาติไม่ได้เสแสร้งร้องเป็นร้องเล่นเป็นเล่นตบเป็นตบ
ครับ
ต้อง
แหลกลานน้ำเนื้อพระเอกเนี่ยโอ้โห
ไม่น่าเชื่อ
สาดเข้าไปโคนเคินหน้าตาอย่างเงี้ยเอาโคนเคินมาแปะกันโอ้
อ่ะน้ำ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 ปลาแดกกันนะสาดใส่กันบ่
ทนนั่น นั่นละหันละหันละของแท้เลยค่ะ
โอ
อย่าลืมเด้อค่ะเด้อวันที่แปดกดยี่สิบเจ็ดเด้อหกฮะ
้ โอ้
อ๋อเปล่า
ยังอีกล่ะ
เริ่ม เริ่ม
มึงว่าอะไรมึงว่าอะไรเดี๋ยว
ค่ะถูกต้องแล้ว
ทุกนกใหม่
ขอโทษ
ช่องแปดกดยี่สิบเจ็ด
ทะเลาะกันอีกแล้ว
ค่ะ
หกโมงเย็นวันที่สิบสามนี้นะคะ
ครับ
ไปดูกันเลยเฝ้าดูกันเลยสนุกสนานแน่นอนแล้วรับรองว่า พูดกันไม่หยุดไม่หย่อน
อ๋อ
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ
พี่อ้วนแกไม่พูด
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เขาใส่สวยแม่เขายืน
เอา
อ๋อใส่สวย
ไอ้ทงอ่ะ